เนื่องจากสภาพศพเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตรวจสภาพไม่ค่อยได้เนื่องจากมีความเน่าเปื่อยในหลายๆตำแหน่งทำให้เรายังไม่ทราบสาเหตุ การเสียชีวิตที่แน่นอนนะครับก็คงจะต้องส่งไป ชันสูตรทางนิติเวชต่อไปครับ
เมื่อตรวจสอบแต่ละประเด็นเนี่ยเรื่องของทรัพย์สินนะครับปรากฏว่า ทรัพย์สินของเขาเนี่ยไม่มีการสูญหายไป กับสองเรื่องเงินเรื่องกระเป๋าทรัพย์สินต่างๆก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
อืม
ส่วนประสงค์ต่อชีวิตแต่ว่าประสงค์ต่อร่างกายนะปรากฏว่า
อืม
เบื้องต้นที่ชันสูตรก็ไม่พบร่องรอยบาดแผล
ค่ะ
ข้อหนึ่งก็ไม่พบการกระทบกระแทกจากของแข็งมีคมสรุปง่ายๆก็คือตามร่างกายเนี่ยนะ ไม่พบร่องรอยของกระดูกหักกระดูกแตกทั้งในทุกชิ้นส่วนของร่างกายนะที่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากการฆาตกรรม เพราะว่าไม่มีเชือกไม่มีร่องรอยการถูกของแข็งไม่มีบาดแผลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการบีบตัวครับบีบคอมัน ก็มีร่องรอยการหักส่วนเรื่องสาเหตุอื่นๆเรื่องสารเคมีตรงนี้เราก็ต้องส่งผลไปตรวจเพิ่มเติมในเรื่องของพื้นดินพื้นอะไรเงี้ยที่ว่ามีร่องรอยจากการเน่าเปื่อย สามก็คือตอนนี้เรารอผลการตรวจชันสูตรก็คือร่องรอยการถูกข่มขืนว่ามีหรือเปล่าตอนนี้ยังรอผลตรวจยังให้ความเห็นไม่ได้สองเนี่ย รอผลตรวจสารเคมีในร่างกายว่า จะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือเปล่าก็ประมาณนี้ครับ
อืม
ทั้งโทรศัพท์ซึ่งเราพบณวันนี้ก็ยังอยู่ที่ตัวของผู้เสียชีวิตเอง ภาษายูเครน
ยังไง อืม ค่ะ
ซึ่งพอภาษายูเครนปั๊บเนี่ยเราแปลด้วยแอปพลิเคชันนะฮะแปลแบบภาษาแปลบางทีว่ามันก็ไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่มันจะได้ข้อความว่าชอบเดินเขาแล้วก็เคยศึกษาวิธีการฆ่าตัวตายเคยฆ่าตัวตายมาแล้ว3 ครั้ง
ค่ะ
เคยมีประวัติฆ่าตัวตายมาแล้ว3 ครั้งก็เขียนในไดอารี่ว่าอยากหาที่สงบเดินไปภูเขาและก็ไม่อยากให้
อืม
อยากกินยาให้ในลักษณะของการกินยาแล้วก็เนี่ย หลบหลับไปอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีใครมาเห็นไม่อยากให้ ambulance มาช่วยเหลือ ตรงเนี้ยเราก็ต้องส่งข้อความตรงเนี้ยให้ สิ่งที่เป็นรับรองสามารถเข้าสู่สำนวนได้ยาก็มีตัวยาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาซึมเศร้า
ค่ะ
ยาแก้ภาวะการซึมเศร้า
อ๋อ
ที่สอบถามแพทย์บอกว่าถ้ากินปกติมันก็แค่หลับแต่ถ้ากินปริมาณเยอะๆมันจะหลับลึกยาว พี่ก็เลยทำหนังสือตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลว่า
อืม
กินปริมาณแค่ไหนถึงเป็นโอเวอร์โดสเนี่ยจะเป็นโอเวอร์โดสถึงแก่ความตายได้หรือไม่แล้วก็ทำหนังสือไปที่โรงพยาบาลซึ่ง รักษาอยู่โรงพยาบาลในเอกชนในพื้นที่ว่าตัวผู้ตายเนี่ยวันที่รับยาเนี่ยครั้งที่มาพบแพทย์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แพทย์จำหน่ายยาอะไรให้บ้าง ยาแต่ละชนิดเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรได้บ้างหากกินเคยโอเวอร์โดสเนี่ยอาจถึงแก่ความตายหรือไม่ ข้อคำแปลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผลนิติวิทยาศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งว่าพบสารเคมีหรือเปล่า
อืมแล้วณวันเนี้ยค่ะพี่ ตอนนี้พี่ตัดประเด็นไหนทิ้งหรือยังคะ
คือประเด็นเกี่ยวกับที่ตัดไปแน่นอน
วันนี้ตัดแล้ว
เพราะว่าทรัพย์สินไม่ตัดเลยเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเราเจอหลักทรัพย์แล้วเจอกระเป๋าอีกใบหนึ่งซึ่งไม่มีทรัพย์สินอะไรที่ว่าสูญหายทรัพย์สินพวกหลักทรัพย์ของมีค่าต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ครบอยู่เลยตอนนี้ก็ให้น้ำหนักทางนี้ก็เลย
โอเค อืม
ต้องมาดูในเรื่องของยาต่อยาที่ตัวเขาต่อกับประวัติการรักษาต่อประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ ประสงค์ต่อเพศ ซึ่งรอผลตรวจอีกครั้งหนึ่งกับสองเรื่องสารเคมีที่คือพอยจริงๆตอนนี้ก็คืออะไรที่สาเหตุทำให้
ค่ะ
ผู้ตายตายก็คือหนึ่งอาวุธสองสารเคมีสามอะไรปัจจัยอื่นๆประเด็นคนอื่นเข้ามาทำเนี่ย จากผลรายงานชันสูตรพลิกศพเนี่ย ยังไงถ้ามัน คนอื่นกระทำเนี่ยมันต้องมีบาดแผล ซึ่งณขณะนี้หมอก็ยืนยันว่าไม่พบ อาจจะเหลือรอยืนยันในเรื่องของคำแปล ที่ว่าเป็นมูลเป็นแรงจูงใจ
ค่ะ
เสริมจากตัวของคนตายเองซึ่งหนึ่งเป็นโรคไบโพล่าแล้วก็สองเนี่ยเขาเลิกจากสามีแล้วเขาไม่มีที่ไปเลยเพราะตัวเขาเองไม่มีเงินเลย แล้วก็จะกลับไปหาสามีเก่าก็ไม่ได้
อืม
ส่วนการชันสูตรเนี่ยเราเบื้องต้นได้ และที่ยืนยันได้ก็ต่อเมื่อมีรายงานเป็น paper จากแพทย์นิติเวช